รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีสนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยทอส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์และลีโอเบีย สำหรับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี The Best of เชียงรายยูไนเต็ด สองพันสิบสาม ก็มาถึงเทปสุดท้ายกันแล้ว กับการเฟ้นหาสุดยอดนักเตะของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด และสำหรับเทปนี้เราจะพาทุกๆท่านไปเฟ้นหาสุดยอดนักเตะด้วยกัน กับใครคือผู้เล่นที่เตะได้แรงที่สุดของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด และสามอันดับผู้เล่นที่ได้รับคะแนนโหวตในแฟนเพจของเรามากที่สุด นั่นก็คือเจ้าโด อานนท์นานอก เข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วยอันดับสองอย่างเลอันโดร อัสซัมเซา ศูนย์หน้าชาวบราซิลที่พลาดไปแล้วสองรางวัลจากเรา และอันดับสาม อันโต อันโตนิโอ คลาวดิโอ กองหลังพันแกร่งจากแดนแซมบ้า แต่เรายังขาดอีกหนึ่งนักเตะที่จะมาทดสอบครับ คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะเป็นใคร และชายที่ถูกคัดเลือกจากเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชนั่นก็คือ โชคลาภนินแสง ศูนย์หน้าพลังเทอร์โบประจำสโมสร ผู้นี้นี่เองนะครับ สำหรับบททดสอบในวันนี้ของเราคือ แข้งโหด นรกแตก และสำหรับกติกาการแข่งขันนั่นก็คือ ให้ผู้เข้าแข่งขันทำการเตะลูกฟุตบอลจากเส้นขอบประตูไปให้ไกลที่สุด โดยผู้เข้าแข่งขันสามารถเตะได้คนละสองลูก โดยคัดเอาระยะที่ดีที่สุดมาแข่งกัน ใครที่เตะได้ไกลที่สุด ถือว่าเป็นผู้ชนะและรับถ้วยรางวัลพิเศษจากทางรายการถ้วย The Best เพื่อบ่งบอกว่าคุณคือนักเตะที่เตะได้หนักหน่วงที่สุดของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดประจำฤดูกาล สองพันสิบสาม ไปเลย และเหมือนเช่นเคย ผู้ที่จะไปทำการทดสอบนั่นก็คือโจโจ้สิทธิโชค ยกทองมา พิธีกรและผู้กำกับมาดทะเลนประจำรายการของเรา และกาโน่กาโน่เบนนามัดพิธีกรหนุ่มโสดแต่ไม่สิง พิธีกรที่อยู่กับรายการของเรามาอย่างยาวนาน
ตอนนี้เราอยู่กับนักฟุตบอลของเราทั้งสี่ท่านนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดนะครับฟุตบอลที่ถูกคัดเลือกมาแล้ว
ถูกต้อง
ว่าเท้าหนักที่สุดในสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
สามคนครับจากหน้าแฟนเพจของเรานะครับนั่นได้แก่
ได้แก่นะฮะอันดับหนึ่งพี่โดอานนท์นานอกครับ รวมถึงเลโนอัสซัมซาวครับแล้วก็อันโตนิโอคาวดิโอครับ
นี่คือสามคนนะครับที่แฟนบอลเนี่ยนะฮะคัดเลือกมาอยากให้ทดสอบฝีเท้าว่าใครเตะหนักที่สุด
ใช่แล้วครับ
แล้วอีกหนึ่งคนละครับ
ถูกเลือกมาจากสตาฟโค้ชและก็ทีมงานนะฮะนั่นคือพี่โชคลาภนินแสงครับ
ซึ่งวันนี้ครับเราจะได้รู้กันนะครับว่าในทีมของเราเนี่ยนะฮะใครที่จะเป็นคนที่เท้าหนักที่สุด
แน่นอนครับ
กับการวัดระยะเตะไกลนั่นเอง
และในตอนนี้นะฮะเราก็มาวัดกันนะครับที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมครับที่เดียวครับที่เดิม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนดีกว่านะครับว่าก่อนที่จะเตะเนี่ยเป็นรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ How do you feel about this game?
About this game, for me, very easy because I I have uh, for me very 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 easy, no problem.
พี่โดว่าไงครับ
รอดูรอดูว่าบราซิลกับไทยใครเตะไกลกว่ากัน
อ่า
I feel very well. I I do my best. It's okay.
ก็คงต้องรอดูอะเพราะยอมรับว่า หน้าเท้าคงเตะยังไม่ถึงคอขนาดนี้
เขาเตะหลังเท้าไม่เอาหน้าเท้าเตะ
ติดตามแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ดูโอ้โหลักษณะพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเตะกันเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คดวงกับหมอกันก่อน
ครับ ได้เวลาแล้วครับ
ว่าสี่คนนี้นะครับใครที่มีเกณฑ์ดวงชนะในการแข่งขันในวันนี้เพราะฉะนั้นลุยกับหมอกันเลยครับ
ครับ ไปเลยครับ
สวัสดีพี่น้องชาวเชียงรายยูไนเต็ดครับหมอกันมาแล้ว แล้วจากผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน เกณฑ์ดวงของผู้ที่จะชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ได้แก่ ราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องราวของการงาน และการเข้าสังคม ก่อให้เกิดโชคดีและมีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เขาได้ก้าวหน้า และในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน ผู้ที่มีราศีมังกรได้แก่ เรอันโด อัสซัมเซาฟลทิ้ง
ต้องรอลุ้น
แม่นอีกแล้วหรือเปล่าหรือจะไม่แม่นเนี่ยต้องติดตามกันนะครับ
มันทำหน้าตาไม่น่ามั่นใจเลยไอ้หมอกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับพร้อมอยู่แล้วนะฮะสนามก็พร้อมนะครับที่ยูไนเต็ดสเตเดียมแห่งนี้
จริงเหรอ ครับ อยาก
นักกีฬาของเราก็พร้อม
ใช่เลยครับ
คุณผู้ชมทางบ้านพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ
ไปเลย
เริ่มที่คนแรกครับกับคนที่สตาฟโค้ชเลือกมา นั่นก็คือโชคลาภนินแสง
ครั้งแรกนะฮะของโชคลาภนินแสงครับดูซิว่าครั้งต่อไปจะเป็นยังไงครับ
มาดูภาพช้ากันหน่อยครับแหมแรงดีนะครับถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยก็แรงยังตึงเลยต้องมาดูผลกันครับว่าจะเป็นยังไงกันกับโชคลาภ
ผ่านไปแล้วนะฮะกับคนแรกของเรากับโชคลาภนินแสงนะฮะซึ่งคนต่อไปนะครับจะเป็นใครไม่ได้นอกจากอันโตนิโอคาดิโอกับโตโยติดตามดูซิว่าเขาจะไกลกับโชคลาภหรือเปล่า
โอ้โห นี่มันลูกเตะหรืออะไรครับเนี่ย ลูกบอลแทบระเบิดเลยทีเดียว จัดเต็มข้อขนาดนี้ เดี๋ยวต้องมาดูผลกันนะครับว่าไกลแค่ไหน
นี่นะครับของโตโย่นะครับยิ่งกว่าที่โพตีไกลอีกนะครับดูซิว่าจะมีใครเนี่ยเท้าหนักกว่าโตโย่นะฮะต้องติดตามอีกสองคนที่เหลือนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับคือคนที่สามนะครับเป็นตัวเก่งมากๆกับการโหวตนะฮะจากเหล่าบรรดาแฟนคลับเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะจะเป็นใครไม่ได้นอกจากขาโหดคนนี้อานนท์นานอกดูซิว่าเขาเนี่ยจะโหดจริงหรือเปล่าติดตามกัน
โอ้โห พี่โด้ครับ ลูกนี้ต้องตั้งศูนย์กันนิดหน่อยละครับ ยังเหลือโอกาสอีกหนึ่งลูกนะครับ ลูกนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับสำหรับขาโหดคนนี้ อานนท์นานอก
และนี่คือจุดสุดท้ายนะครับของอานนท์นานอกนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะก้าวมาสู่คนสุดท้ายแล้วครับดูซิว่าแอสซัมเซานะฮะจะชนะหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันครับไปเลย
แม่จอมฟรีคิกอย่างอัสซุนเซาโชว์เหนือตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าระยะจะเหนือตามสเต็ปหรือไม่
นี่คือจุดแรกนะฮะของการเตะของเลโดอัสซัมเซาครับดูซิว่าจะไกลกว่าพี่น้องคนอื่นหรือเปล่านะฮะติดตามกันโอ้เท้าหนักจริง
โอ้โห ลูกนี้ชมหน่อยไม่ได้เลยนะครับ เป๋ออกข้างซะอย่างนั้น เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นแข้งโหดนรกแตก ผลสรุปการทดสอบในครั้งนี้ โตโย อันโตนิโอ คลาวดิโอ ทำระยะไปได้ทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม เมตร โชคลาภมินแสง ทำระยะไปได้ทั้งสิ้น หกสิบสี่ เมตร อานนท์นานอก ทำระยะไปได้ทั้งสิ้น หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร และเลอันโดร อัสซัมเซา ทำระยะไปได้ทั้งสิ้น เจ็ดสิบ เมตร และผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะที่เตะได้หนักที่สุดประจำสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดของเรานั่นก็คือโตโย อันโตนิโอ คลาวดิโอ กองหลังพันแกร่งจากแดนแซมบ้านั่นเองนะครับ
โตโย
อันโตนิโอ
ซึ่งวันนี้ผู้ชนะของเราครับก็มีถ้วยรางวัลให้อีกเหมือนเดิม
อ่ะตอนนี้อาจารย์ของเรามาแล้วนะครับเชิญถ้วยรางวัลนะครับมาแล้ว
เย้
คนที่จะมามอบรางวัลให้เรานะครับคุณชิตวันชินอนุวัฒน์นะครับ
ครับ ตบมือกับคุณป๋าด้วยเย้
นี่แหละครับสุดยอดนักเตะที่เท้าหนักที่สุดนะครับ The best player of Chiangrai United
<laughs> โอเควีนี้ขอบคุณคุณป๋ามากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
และสุดท้ายต้องขอขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามเทปรายการของเราและในสัปดาห์ต่อไปรายการเชียงรายยูไนเต็ดจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามกันได้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเวลา สองทุ่มครึ่งครับสำหรับเทปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับก็อยากจะขอบคุณนะครับทาง ทีมงานครับเชียงรายยูไนเต็ดทีวีที่มาทำมาคิดนะครับแล้วก็มาช่วยกันร่วมกับสโมสรในการคิดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเพื่อให้ทั้งแฟนคลับแล้วก็นักเตะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นทั้ง สี่รูปแบบการแข่งขันนะครับก็ผมก็อยากจะให้ นักฟุตบอล ที่เข้าร่วมแล้วก็ที่ชนะเลิศของแต่ละการแข่งขันนี้ครับก็ได้เอา apply เอาเอาจุด ข้อแข็งแกร่งของเรานะครับไปใช้ในสนาม ปรับใช้ในสนามเพื่อเป็นประโยชน์ต่อทีมมากขึ้นซึ่งผมว่ามันก็น่าจะน่าจะน่าจะใช้ได้ในสนามได้อย่างดีนะครับก็โอเคครับก็หวังว่าคราวหน้าก็ไปเจอกิจกรรมดีๆจากทางสโมสรแล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดทีวีกันต่อไปนะครับ